ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับชมรมวีพีการสื่อสารนะฮะ รู้สึกจะเป็น อี พี ที่สี่ อันนี้ อยู่กัน ที่บ้านของผม สตูก็ รกเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรรกกว่าเดิมด้วย อันนี้กำลังชาร์จแบต เพิ่งได้ปืนมาใหม่เมื่อวานนี้เพิ่งเอาไปซ่อมมาแล้วฮะ ได้มาเสร็จเอาไปซ่อมเลย ซื้อมามือสองตัวนี้เป็น Hustler and Cloche เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ ก็ดูที่ด้ามปืนกับตัว body ก็จะรู้แล้ว ตัวนี้เป็นตัว body เอ บี เอส ท้าย Stubby มีหูกวินมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีโซน่าส่วนหลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอามา ก็จะมาถ่าย trailer จะมาถ่ายให้ดูก่อนว่า อี พี สี่ นี้ มีอะไรบ้าง ใน อี พี สี่ ตัว อี พี สี่ นี้จะมีตัว Hustler and Cloche มาแนะนำให้ดูนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการถอด ประกอบเจ้าตัวนี้ ทุกส่วน แต่ว่าจะไม่ถอดให้ดู จะถอดให้ดูเป็นบางส่วน เช่น พันท้าย ตัวล้างหน้า ซึ่งบางคนอาจจะถอดได้อยู่แล้วแหละ ก็จะถ่ายไว้ให้ดูว่า มันถอดอย่างนี้นะ ตัวกิฟมือจะไม่ถอดนะฮะ ขี้เกียจมานั่งใส่มอเตอร์ใหม่ ก็ เหมือนทั่วไปครับ คล้ายๆตัว เอ็ม สี่ ทุกอย่าง คล้ายๆ เอ็ม สี่ หมด นี้เป็นตัว Hustler and Cloche เอช เค สี่หนึ่งหก ค่ายจิงโกง อันนี้แบตเดิม นี้แบตเดิมนะฮะ กำลังชาร์จอยู่ ก็เมื่อกี้จัดไปประมาณ สองสาม ชุด ตอนนี้ลูกกระสุนก็ ผมเป็นพวกผลาญลูกกระสุนเยอะอยู่แล้ว ก็ ใครเล่นกับผมก็จะรู้ว่าผมเล่นทีลูกกระสุนก็ผ่านไปเยอะเหมือนกัน นี่ต้องถอดปลั๊กก่อน เพราะว่า แบตค่อนข้างร้อน เมื่อกี้ยิงไปประมาณ สามสี่ ชุด ศูนย์เปิดนะครับ ไม่มีศูนย์ เพียวๆ รางเพียวๆ แล้วเดี๋ยว ในวิดีโอจะให้ดูด้วยว่าลายเพียวๆผลงานจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่ผมไปทดลองยิงเมื่อกี้ นะฮะ นี่ศัตรูเรารกหนักกว่าเดิม นี่คือ สภาพตอนยิงออโต้นะฮะ อันนี้คือกลาดไม่ได้ไม่ได้เล็งเฉพาะจุดเล็งเฉพาะจุดอยู่ข้างใน จะเห็นได้ว่าเป็นกลุ่ม ก็ค่อนข้างโอเค แต่ผมสายไปสายมาด้วย ไม่มีศูนย์ ตรงรูที่ย้ำนี่คือกลุ่มกระสุนนะครับ นิ้วชี้นะ นิ้วชี้ผมนะ เมื่อกี้นี้นิ้วชี้ผมยัดเข้าไปเลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดี กระดาษ ลังสองชั้นผ้าอีกหนึ่งทะลุครับ กระดาษลังหนาทะลุ ไม่ต้องห่วง สามแปดสิบ เอฟ พี เอส สามแปดสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้า เป้าซ้อมข้างหน้าว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ นี่ผลงานศูนย์เปิด ผลงานยิงแบบไม่มีศูนย์ นะฮะ นะครับ ก็ระยะยิงจากตรงนี้ ไปถึงตรงนู้น ระยะประมาณ สิบ ประมาณ หกเจ็ด เมตรได้นะฮะไม่ถึงสิบเมตร ยังขนาดนี้แล้วถ้ามีศูนย์จะขนาดไหน ความแม่นยำพอใช้ได้ครับ แล้วเดี๋ยว จะมาบอกกันอีกทีว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้หรืออาจจะมะรืนนี้ หรือว่าวันไหนยังไม่รู้ จะลงตัว อี พี สี่ แบบเต็มให้ดูนะครับว่า ในเทปนี้ มีอะไรมั่ง แล้วผมได้รับบทเรียนอะไรจากการซื้อของออนไลน์ครั้งนี้ นะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ